ช่วงที่สอง ครั้งที่ สามสิบเอ็ด วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชัสสา รัตนะตยะธัมมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวา นารายะปะระเมสุรา สิทธิพรหมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทธาภูตุง คังคาจะสัพพมะชัยยะปสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธัตถิอุทธัตถีนาทินาที ชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิไรสายเสนะเมรุราชพลนรชี ชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลี ชัยยะชัยยะทุนนิมิตตาโรคี ชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชา ชัยยะชัยยะวารุณะ วรุณมุขสัตตา ชัยยะชัยยะจัมปาทินาคะกุลคันธกะ ชัยยะชัยยะคัจฉคนณตุรงสุกะระภุชงสีหพยคทีปา ชัยยะชัยยะวรุณมุข ยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณสุทธินรดี ชัยยะชัยยะสุรา ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวี ชัยยะชัยยะธรณีตะเลสัทธาสุชัยยา ชัยยะชัยยะธรณีสันตินสัทธา ชัยยะชัยยะมังกะรารัญญาภวะเค ชัยยะชัยยะวรุณยักเข ชัยยะชัยยะรักขะเสสุระภุชะเตชา ชัยยะชัยยะพรัมเมนทะขนา ชัยยะชัยยะราชาธิราชสัจชัย ชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพัง ชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชัยยะชัยยะมะเหสุโรหะโรหรินเทวา ชัยยะชัยยะพรัมมาสุรักโข ชัยยะชัยยะนาโควิรุฬหโกวิรูปโขจันทิมาระวิ อินโทจะเวนะเตยโยจะกุเวโรวรุโนปิจะ อัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตะ รัตถโก อัฏฐารสะ มหาเทวาสิทธิตา ปัสสะ อาทะโย อิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยยะกัง เอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคลัง ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอะยังมารัสสะจะปาปิมะโตปะราชะโย อุโคสยัมโพธิมันเตปะโมทิตาชัยยะตถาธัมมคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอะยังมารัสสะจะปาปิมะโตปะราชะโย อุโคสยัมโพธิมันเตปะโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอะยังมารัสสะจะปาปิมะโตปะราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปะโมทิตาชัยยะตถาเทวะ คณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอะยังมารัสสะจะปาปิมะโตปะราชโย อุโคสยัม โพธิมันเตปะโมทิตาชัยยะตถาสุปันนะคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอะยังมารัสสะจะปาปิมะโตปะราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปะโมทิตาชัยยะตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอะยัง มารัสสะจะปาปิมะโตปะราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปะโมทิตาชัยยะตถา สัพพมคณามเหสิโน ชะยันโตโพธิยามูเลสักกะยานังนันทิวัฑฒโน เอวังติวังวิชโยโหหิชะยันสุ ชะยะมังคะเร อปาราชิตะปัลลังเกสีเสปัทวิโปคะเร อภิเสเกสัมภะพุทธานัง อัคคัปปัตโตปะโมทัตติสุนักขัตตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุตถิตัง สุขโน สุมุหุตโตจะสุยิฏฐังพรัมมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินัง ปทักขินังมโนกัมมังปณิธิเตปทักขินา ปทักขินานิกัตตวาละพันตเถปทักขิเนเต อัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโต เยเทวาอัสมิงฐาเนอริอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนา เตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปะวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกา โลคาจุปัฏฐวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอระหันตุยะถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สาวัตถิยังวิหรติ เชตะวะเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตัตระโข ภควา ภิกขุ อามันเตสิ ภิกขโวติ ภทันเตติ เต ภิกขุ ภควโต ปัจจโสสุง ภควา เอตทะโวจะ อุปาทาวา ภิกขเว ต ถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวะสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยา มัตตาสัพเพสังขาราอนิจจาติตัง ตถาคโตอภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชฌะชิตวา อภิสเมตวา อจิกขติ เทเสติ ปัญจเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภาชติ อุตนีกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวะสาธาตุธัมมัต ถิตตา ธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตัง ตถาคโตอภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชฌะชิตวา อภิสเมตวา อจิกขติ เทเสติ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภาชติ อุตนีกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวะสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตัง ตถาคโตอภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชฌะชิตวา อภิสเมตวา อจิกขติ เทเสติ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภาสติ อุตตานีกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทะมะโวจะ ภควา อัตตมนาเตภิกขุ ภควโต ภาสีตัง อภินันทุนติ บทสวดรัตบทสวดภัทเทกรัตตคาถา อะตีตังนานวาคะเมยะนัปปติกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะทัตตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคต ก็ยังไม่มา ปัจจุปันในจะโยธัมมังตัตตะตัตถะ วิปันวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปังตังวิทามะนูโพหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัชเชวะ กิจจะมาตัปปังโก ชัญญา มะระณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้วันพรุ่งนี้ นะหิโนสังคะรันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อะโหรัตตะมะตันทิตัง ตังเว ภัทเทกรัตโตติสันโต อจิกขเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา ร่างกายคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อะทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมะยะ มะยา มะริตัพพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอะนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อะยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโณ ครั้นปราศจากวิญญาณ ชุโธ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงครังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปปาทะวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามะรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะ มะริสสะเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวะหัง มะริสสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสะโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิ กุสะลัง กัมมัง สัพเพหิ ภะเตหิ กะตัง ปุญญัง โน อะนุโมทันตุ สุนันตุ ภนโต เยเทวา อัสมิง ฐาเน อธิคตา ทีฆายุกา สัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ มาตาปิตา สุขิตาโหนตุ ทุกขาปะมุญจันตุ สัพเพญาติกา สุขิตาโหนตุ ทุกขาปะมุญจันตุ สัพเพอะญาติกา สุขิตาโหนตุ ทุกขาปะมุญจันตุ สัพเพปิสา สัพเพยักขา สัพเพเปตา สุขิตาโหนตุ ทุกขาปะมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปะมุญจันตุ สัพเพนักขัตตา สุขิตาโหนตุ ทุกขาปะมุญจันตุ สัพเพเทวา สุขิตาโหนตุ ทุกขาปะมุญจันตุ สัพเพสามตินัง สมิชฌันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกะโรนเตทะวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานะปฏิอุปาสกา คามาจะเพสานิคะมาจะอิสลา สันปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะลาภุชาเยปิจะอันทะสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมะวะนังปากิจจะเต สัพเพปิพุทธัสสะ ทุกขัสสะกะโรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสะตังธัมโมธัมมัทธราจปุคครา สังโฆโหตุสมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปานุ เนยามะธัมเม อริยปะเทเวทิเต ปะสันนาโหนตุสัพเพปิ ปาริโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปะเวชฉันโตกาเลเทโวปะวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะอัตตระชังนิจจารักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนคถา ทุกขปัตตาจะนิพทุกขา ภยัปปัตตาจะนิพภยาโสกัปปัตตาจะนิพโสภาโหนตุสัพเพปิ ปาณิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภะตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุ เทวตาคตา สุมังคลคถา โหติ สัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหติสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะ โสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธะ สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธมิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงสู่เสด็จผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยาก ยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โโปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ